อ่าแล้วผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ นี่ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะฮะ วันนี้เนี่ยก็มาดูกันด้านของศึกดวลฮีโร่กันบ้างนะ ก็เป็นศึกดวลฮีโร่ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของอ่าใครฮะที่ได้เป็นแชมป์นะก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็ไปดูกันนะ ก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่า เอ็ม อาร์ จี นะ ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งในกิลด์ผมนะ แล้วก็ผมไปแพ้กับรองแชมป์นะฮะ ก็ แพ้ในรอบแปดคนสุดท้ายนะ ก็ทีมของเดเรนนะ ก็คู่แรกนะ ประมาณนี้ฮะ เจอกับ เอ็ม อาร์ จี นะ ตัวละครของ เอ็ม อาร์ จี ก็ยังมีประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูในเกมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะในเกมนี้ หาครับผมเข้ามาในเกมนะ ก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานของอ่า เอ็ม อาร์ จี ฮะได้เปิดก่อนนะ หน้ากากหวานตบไปครับ หน้ากากหวานร้องเพลงมาแล้วตบไปหนึ่งครั้งสองครั้งฮะ ตามด้วยทางด้านของทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้านะ ทัดเลื่อนหินทลายฟ้าครับจังหวะนี้ เลื่อนหินทลายฟ้าครับติดไปที่ห้าตัวนะ โดนการโลดสับฮะ ตามด้วยไฟประกายแสงนะ การโลดสับไปอีกครั้งนะครับ หมาเฝ้าบ้านนะได้อันตินะ ก็โดนการโลดสับอีกครั้งนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้าขึ้นมาบ้างนะ ธรรมดานะครับ แล้วก็โดนแฟดเสียบไปนะ แล้วก็เป็นปู่บอมฮะได้อันติไปครับ แล้วก็ทางด้านของกาโร่ฮะ อ่าด้วยปล่อยหมัดนะโอ้ยดากิโตเฟอร์นะฮะ ไปฮะจังหวะนี้ ที่สามล้าน damage หรือเปล่านะ โดนทางด้านของแฟดประกายแสงเสียบไปนะ แล้วก็โดนเสียบอีกครั้งฮะ แล้วก็แทงท็อปมังสวิรัติตบมาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็อัศวินไม่ใช่นะ นักมายากลตายไปครับ อัศวินขับเคลื่อนฝั่งนี้ปาดแปรไปเลยฮะจังหวะนี้เจ็ดล้าน damage นะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนไม่ชัวร์นะ แล้วก็เป็นอัศวินขับเคลื่อนทางฝั่งนี้ได้เอาคืนบ้างครับปาดแปรดคืนไปสามล้านนะ แล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานได้ตบมาอีกครั้งฮะ หน้ากากหวานบทเพลงแรงบันดาลใจฮะตบไปหนึ่งครั้งสองครั้งครับ ตามด้วยทางด้านของทัตสึมากิเรื่องหินทลายฟ้านะ ทัตสึมากิเรื่องหินทลายฟ้าครับจังหวะนี้ หินทลายฟ้าจากทัตสึมากิครับ แล้วก็แฟลชประกายแสงตายไปก่อนแล้วนะ ก็เป็นหมาเฝ้าบ้านนะ ตามมาแฟลชทะลวงนะ ตามด้วยทางด้านของทัตสึมากิเรื่องหินทลายฟ้าขึ้นไปบ้างครับ ดูสนามพลังก่อนนะ ทัดเรื่องหินทลายฟ้าขึ้นไปบ้างครับจังหวะนี้ระเบิดแป้มไปเลยฮะ แล้วก็ปู่บอมฝั่งนี้ตายนะ กาโร่ยังถึกฮะ ได้ปล่อยหมัดมาอีกครั้งฮะคราวนี้เข้าอีกนะ ที่หนึ่งล้าน damage นะโล่ทัตสึมากิไม่มีอีกแล้วนะ แล้วก็ปูบอมตีธรรมดามาครับ อันนี้ของเพื่อนได้ป่านะปูบอมตายหรือเปล่าฮะ ตายนะครับปูบอมตายไปเลยนะ อันนี้ของเพื่อนฝั่งนี้ได้ปาดขึ้นไปบ้างครับปาดแรดไปฮะจังหวะนี้ ตีเข้าหรือเปล่านั้น damage ไม่เด้งนะ หน้ากากหวานตายฮะจังหวะนี้เอาละฮะ แฟบทะลวงตบมาจังหวะนี้ โดน กาโร่เคาะคืนมาบ้างนะ แล้วสมักีเล่นหินทลายฟ้า ขั้นสุดยอดนะตัวทีนะก็เป็นขั้นสุดยอดเหมือนกันนะ ตาฝาดนะจังหวะนี้ ก็ท้าสมักีเล่นหินทลายฟ้าครับ หินทลายฟ้าขึ้นไปบ้างนะ แล้วก็โดนกาโร่เคาะครับกาโร่ตายฮะจังหวะนี้ สวินกับเพื่อนได้ปาดนะสวินกับเพื่อนของอ่า ดาเรนนะได้ปาดไปนะ แล้วก็สวินกับเพื่อนของ เอ็ม อาร์ จี ได้ปาดขึ้นไปบ้างฮะ ไม่จะตายนะปาดแปลดไปเลยฮะจังหวะนี้ เหลือทางด้านของทัศมากิตัวเดียวนะโอ้โหดาวบ้านตายไปนะ แล้วก็ทางด้านของ ทัศมากิเล่นหินทลายฟ้าครับ แล้วก็ทัศมากิของฝั่งนี้นะได้เอาคืนบ้างครับทัศเล่นหินทลายฟ้าขึ้นไปบ้างนะ หินทลายฟ้าทัศมากิครับ แล้วก็สวินกับเพื่อนได้ปาดนะจังหวะนี้ตายหรือเปล่านะ สวินกับเพื่อนปาดแรกเลยฮะจังหวะนี้สี่ล้าน damage เรียบร้อยเลยนะก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม อาร์ จี ฮะที่สามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้นะครับก็สุดยอดไปเลยนะสำหรับ เอ็ม อาร์ จี ก็ไปดูกันที่คู่ที่สองครับ ก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่าเป็กกูรูนะ ก็คนนี้ก็เข้ารอบชิงในสัปดาห์เมื่อกี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมของเขานะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เก่งเหมือนกันนะ ก็เจอคนที่มีชื่อว่าสหายแสงนะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็มีซุยริวด้วยนะฮะก็ไปดูกันนะว่าซุยริวเขาจะโหดขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ เอาละครับผมก็เข้าไปในเกมกันแล้วนะ ก็จะเป็นหน้ากากหวานของเอ่อสหายแสงหรือเปล่านะ แต่ตั้งชื่อว่าสหายแสงเนี่ยต้องเร็วนะฮะ เร็วกว่านะได้ตบไปหนึ่งครั้งนะ หน้ากากหวานฝั่งนี้ไม่ยอมนะโอ้โหได้เอาคืนบ้างครับ ตบไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทัศน์เมื่อกี้ฝั่งทางด้านของสายแสงได้อันตีเล่นหินทลายฟ้ามานะ ติดทุกตัวฮะตามด้วยทางด้านของลำ damage ของโจเซ่ไม่ใช่นะ damage ของซุยริวฮะไม่เข้าเลยนะเอ้ยเข้าอยู่ฮะ หมาเข้าบ้านเกือบตายเลยนะแต่ ทำไมมันเหมือนไม่เข้าฮะ แล้วก็ทัศน์เมื่อกี้เล่นหินทลายฟ้านะ ทัศน์เมื่อกี้เล่นหินทลายฟ้าไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็ปู่ไม่ใช่นะเป็นทางด้านของซอมบี้แมนได้สะบั้นแค้นนะ ใส่นักมายากลนะซึ่งตัวนี้น่าจะไม่ได้ออก skill ตายก่อนอยู่แล้วนะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ปู่บอมตีธรรมดามา ulti นะ ulti จากปู่บอมฮะ แล้วเป็นปูบอมอีกฝั่งได้ ตีธรรมดาครับ แล้วอัศวินขับเคลื่อนได้ปราดแปรดนะจังหวะนี้ตายกี่ตัวฮะ ปาดแปรดไปเลยฮะสามล้านแปดนะ แล้วก็ฝั่งนี้ได้ปาดคืนนะ โดนสนามพลังไปก่อนนะแล้วก็ปาดแปดขั้นสุดยอดหรือเปล่านะจังหวะนี้เสียบไปเลยนะ หน้ากากหวานฮะทางฝั่งของสหายแสงได้เปิดออกอีกครั้งนะ เปิดก่อนฮะบทเพลงแรงบันดาลใจฮะตบไปหนึ่งครั้งครับ โอ้โหหน้ากากหวานฝั่งนี้ตายเลยนะ ทัตสึมากิตามมาต่อครับ ก็รอดูว่าซูริวจะได้เล่นหรือเปล่านะซูริวอาจจะตายก่อนนะ ตายหรือเปล่าเขาไม่ตายนะ โอ้โหแต่ซูริวเตะธรรมดาฮะจังหวะนี้แย่แล้วฮะ โอ้โหโดนทางด้านของอะไรไม่รู้นะ หมาพ่อบ้านนะตีมาจังหวะนี้ โปลูกไฟไปสองลูกนะ น่าจะไม่มีลูกไฟเล่นแล้วนะ ทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้าครับจังหวะนี้ ทัดเล่นหินทลายฟ้าไปนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของปูบอมตายไปครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ปูบอมฝั่งนี้ตีธรรมดาไปนะ ซูนกับเพื่อนได้ปาดนะจังหวะนี้ ซูนกับเพื่อนปาดแปรดไปเลยนะสองล้าน damage ฮะ ซูนฝั่งนี้ได้เปิดคืนไปบ้างนะ โอ้ไม่ได้เปิดฮะตายก่อนนะ แล้วก็โอ้ไปคือหนึ่งคนนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตายนะ มันก็จะเป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้านได้ อะไรมันชื่ออะไรนะ อ่า ข้ามไปฮะก็ทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้านะ ทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้าไปครับจังหวะนี้ ติดไปสามตัวนะ แล้วก็ฝั่งนี้ได้ทัดเล่นหินทลายฟ้าขึ้นไปบ้างนะ หินทลายฟ้าจากทัตสึมากิฮะ ติดสามตัวเหมือนกันนะปูบอบตายฮะอัศวินกับเพื่อนตายนะ ด้านของซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายอีกครั้งครับ โอ้โหตายหมดเลยนะเพราะเป็นการหนึ่งหนึ่งกันแล้วนะครับก็ ใครจะเป็นคนชนะนะไปเลยฮะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของทัศคนนี้ได้เอาคืนอีกครั้งนะ เราก็จะตัดไปตอนมันจบเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะก็จะเป็นทางด้านของเปกูรูฮะที่สามารถ ดวลทัดแล้วก็ชนะไปได้นะในเกมนี้ทำให้เขาได้ไปลุ้นแชมป์เนาะ เอาละครับผมก็เข้าไปดูกันที่คู่ชิงกันบ้างนะ ก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม อาร์ จี ฮะซึ่งตัวละครของเขานี่ก็จะมีทางด้านของแฟลชประกายแสงปู่บอมนะ หมาเฝ้าบ้านนะฮะ ทัตสึมากิทางด้านของหน้ากากหวานนะแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ ก็ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็จะเรียกคนที่มีชื่อว่าเปกูรูนะก็มีทางด้านของ อัศวินขับเคลื่อนนะซอมบี้แมนนะปู่บอมฮะหมาเฝ้าบ้านหน้ากากหวานแล้วก็ทางด้านของทัตสึมากินะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับก็เข้าไปดูกันเลย เอาละครับผมก็เข้าไปในเกมกันแล้วนะก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม อาร์ จี หรือเปล่านะได้เปิดก่อน เอ็ม อาร์ จี น่าจะได้เปิดก่อนนะ เอ็ม อาร์ จี ฮะได้เปิดก่อน หรือจะเรียกว่ามิสเตอร์ จี ดีฮะ ผมขอเรียกว่ามิสเตอร์ จี แล้วกันนะก็ชื่อเขาชื่อเขาเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปฮะ เอ็ม อาร์ นี่มันน่าจะย่อมาจากมิสเตอร์หรือเปล่านะ ตบไปฮะทางด้านของทัตสึมากิติดทุกตัวนะ หมาเฝ้าบ้านแฟดทะลวงฮะ ตามด้วยทางด้านของทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้านะโดนปูบอมเสียบไม่ใช่นะโดนแฟดเสียบนะ แล้วก็แฟดได้เปิดก่อนนะ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้าครับคืนไปบ้างนะ เล่นหินทลายฟ้าขึ้นสุดยอดไปครับ แล้วก็โดนทางด้านของแฟดทะลวงแสบไม่ใช่นะแฟดประกายแสงเสียบไปนะ แล้วก็ทางด้านของซอมบี้แมนสะบั้นแค้นนะจังหวะนี้ ก็จะเป็นทางด้านของแฟดประกายแสงนะเสียบคืนนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแฟดทะลวงฮะ แล้วก็ปู่บอมนะปู่บอมตายหรือเปล่า ยังไม่ตายนะครับตบธรรมดาไปครับ บอมฝั่งนี้ก็ตบธรรมดาไปเหมือนกัน จะเป็นขับเคลื่อนได้ป่านะจังหวะนี้โดนสนามพลังไปก่อนนะ ปาดไปฮะจังหวะนี้แปรดไปเลยฮะห้าล้าน damage นะ ซอมบี้แมนลงไปนอนนะ แล้วก็ฝั่งนี้ได้เอาคืนบ้างนะ ซึ่งขับเคลื่อนปาดแปรดไปเลยฮะจังหวะนี้สี่ล้าน damage ฮะยังไม่มีใครตายนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานฮะ กดเพลงแรงบันดาลใจนะจังหวะนี้ ตบไปหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งฮะโอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วก็ตามด้วยทางด้านของแฟดประกายแสงฮะโจมตีขึ้นแสงนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานของอ่าเปกูโลเปกูโลนะก็ ตบไปฮะ โดนแฟดเสียบ ระเบิดพลังนะ แล้วก็จะเป็นทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้าครับจังหวะนี้ หินทลายฟ้าทัตสึมากิฮะติดทุกตัวนะ ก็เป็นทางด้านของหมาพ่อบ้านอีกฝั่งฮะได้อันติคืนมาบ้างนะ แต่ไม่เป็นทางด้านของทัตสึมากิฮะจะได้เลื่อนหินหรือเปล่า หินทลายฟ้าจากทัตสึมากิไปนะจังหวะนี้ ทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้าไปครับ แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมานะ ลุกมาแล้วก็ตายครั้งครับ หมาพ่อบ้านตบธรรมดาไปนะ แล้วก็จะเป็นปู่บอมตายไปครับ ปู่บอมฝั่งนี้ก็ตายเหมือนกันนะ อาจจะเป็นกับเพื่อนในป่านะจังหวะนี้อาจจะเป็นกับเพื่อนปาดแปรดนะ ยังไม่ตายนะเข้าหรือเปล่าเมื่อกี้ แล้วก็อัศวินของเพื่อนฝั่งนี้ได้ปาดคืนมาบ้างนะ น่าจะทางด้านของแฟตประกายแสงตายไปแล้วนะ ก็จะเป็นทัตสึมากิฮะ โอ้โหหน้ากากหวานตายนะหน้ากากหวานฝั่งนี้ก็ตายเหมือนกันนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตายปูพร้อมตายฮะ ไม่ใช่นะหมาพ่อบ้านตายแล้วก็หมาพ่อบ้านอีกฝั่งได้ตบนะ เอาละครับผมสองต่อสี่ยังวันนี้จะไหวหรือเปล่าฮะ ทัตสึมากินี่หินทลายฟ้าครับ แบมไปเลยติดสองตัวเลยนะ ทัตสึมากิทางด้านของฝั่งนี้ได้เอาคืนบ้างนะ นี่หินทลายฟ้าจากทัตสึมากิครับแบมไปฮะจังหวะนี้ติดทุกตัวนะ เรือเพื่อนได้ป่านะ ได้ปาดมาจังหวะนี้เท่าไหร่ฮะสามล้าน damage นะ โอ้โหทัตสึมากิตายนะ แล้วก็ ulti ไปบ้างฮะ เอาละครับผมหนึ่งปะทะสามฮะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ตายฮะ หมาพ่อบ้านตบไปนะ เปี้ยงไปครับ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนได้ปาดหรือเปล่าแต่ทางด้านของทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้ามาก่อนนะ มาดูกันนะว่าชนะได้ยังไงนะ แล้วเอาละครับจังหวะนี้ได้ปาดจังหวะนี้ตายหมดหรือเปล่าเปี้ยงเข้าไปฮะอยู่ที่ เท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ตายนะ แล้วจะเป็นทางด้านของตายไปครับหมาปลาตายนะ แล้วก็ทัตสึมากิเล่นหินทลายฟ้าครับ จะเป็นยังไงต่อฮะจังหวะนี้ เดือดมากฮะสำหรับคู่ชิงยังไม่ตายนะ แล้วก็อันติใส่ไปจังหวะนี้เรียบร้อยหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยฮะโอ้โหเป็นทางด้านของ เอ็ม อาร์ จี นะมิสเตอร์ จี นั่นเองนะ ที่สามารถเอาชนะไปได้โดยการเอาชนะโดย การมีทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะฮะทำให้เขาสามารถ เอาชนะไปได้นะในเกมนี้นะก็สุดยอดนะสำหรับ ทางด้านของมิสเตอร์ จี นะ เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มันกดแล้วทำให้คลิปช่องผมดีขึ้นได้นะช่องผมดีขึ้นนะ ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะตอนนี้ก็ต้อง สวัสดีครับบายฮะ
Now, I never got the chance to explain how nothing.